หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน นักรบปีศาจ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 29 สักครู่สองนักรบรับจ้างชุดลาดตระเวนหลังจึงรายงาน ไอ้แก้วครับพี่ VNN คนเดียวเดียวๆแอบอยู่บนยอดไม้เหนือกระบาลไอ้วิทย์พอดีมันเห็นการเคลื่อนไหวของเราผมเลยจัดการสอยมันเลย ไอ้ชาติเป็นคนรายงานเสียงในวิทยุฟังแล้วรู้ทันทีว่าคนพูดพูดแบบปากชิดปากพูดพยายามบังคับเสียงไม่ให้เล็ดลอดออกไปไกลตัวมากนักรายละเอียดเพียงเท่านี้นักรบรับจ้างต่างเข้าใจทันทีว่าเหตุการณ์จริงเป็นอย่างไรไอ้วิทย์เดินอยู่กลางขบวนในขณะที่ไอ้ชาติไอ้นบทำหน้าที่หลังท้ายห่างจากส่วนกลางขบวนมากทหารเวียดนามเหนือกองพันปืนใหญ่112ภารกิจเฝ้าตรวจสนามรบรอบๆอาณาบริเวณที่ตั้งฝ่ายตนในรัศมีตามสั่งแฝงตัวอยู่บนยอดไม้อย่างเงียบเชียบกระทั่งพบกับขบวนเดินของศัตรูและรอจนขบวนเดินนั้นผ่านไปเวียดนามเหนือดวงขาดเข้าใจว่าส่วนกลางขบวนที่วิทย์เดินอยู่นั้นเป็นส่วนท้ายขบวนจึงขยับตัวเพื่อเตรียมลงจากต้นไม้หรือเพื่อความมุ่งหมายใดก็สุดแท้แต่ไอ้ชาตาไหวตรวจพบก่อนโดยไอ้แก้วไม่รู้ตัวสักนิดยังคงก้มหน้าก้มตาย่อนตัวย่อนขายักแย่ยักยันปีนลงจากต้นไม้ขนาดใหญ่เกินหนึ่งคนโอบอย่างเพลิดเพลินไอ้ชาสะกิดไอ้นบแล้วจัดการด้วย M203 XMA1 ติดกระบอกเก็บเสียงกองเล็งย่นระยะ16เท่าระยะยิงไม่ถึง100เมตรนัดเดียวเข้าจุดตายฉับพลันไม่ต้องพิสูจน์ผลงานไม่ต้องเคลียร์พื้นที่บันทึกลงบัญชีได้เลยว่า VNN 1หัวรับค่าคอมมิชชั่น$500จ่ายุทธพงศ์หยุดตัวเองแบบไม่ต้องอาศัยแหล่งกำบังให้เสียเวลากวาดสายตากลับไปทางด้านหลังไม่พบอะไรนอกจากต้นไม้กับความเงียบนักรบรับจ้างทราบเรื่องราวแล้วชาร์จตัวเองเข้าหาแหล่งกำบังสำรวจเหตุการณ์รอบตัวต่อพื้นที่รับผิดชอบหูคอยเงี่ยฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากเครื่องวิทยุ แน่ใจนะว่าแถวนั้นมีคนเดียวผมกับไอ้นบกำลังค้นหาอยู่แล้วพี่ตอนนี้ยังไม่เจออะไรสงสัยไม่ใช่มีแค่จุดนี้จุดเดียวหรอกว่าอีห่าผ่านกระบาลมากี่คนแล้วก็ไม่รู้ รองหัวหน้าทีมในฐานะผู้รับผิดชอบภารกิจสลายกำลังปืนใหญ่เวียดนามเหนือเปรยขึ้นมาในวิทยุได้ยินกันทั่วลูกทีมเพิ่มการค้นหาข้าศึกตามเบื้องสูงจากที่ทำอยู่เดิมมากขึ้นเพิ่มระยะจากใกล้ออกไปไกลจนสุดสายตาเท่าที่สามารถมองลอดสิ่งกำบังได้สมองทบทวนของเก่าบนเส้นทางผ่านมาว่าตรงไหนจุดไหนหรือพื้นที่ใดเหมาะสมกับการจัดวางกำลังแบบนี้บ้างจ่ายุทธพงศ์เงียบวิทยุไปนานหลายอึดใจเพื่อเปิดโอกาสให้ไอ้นบไอ้ชาติค้นหาไอ้แก้วซึ่งอาจจะมีคู่บัดดี้คนแล้วจึงสั่งการอีกครั้ง พวกเราช่วยกันหาสิปกติไอ้แก้วไปไหนมาไหนมันต้องไป4คนนี่หว่าเป็นไปไม่ได้จรยุทธ์มีแค่เวรนี่คนเดียวหาดีๆนี่มันผิดปกติหายดีหายทั่ว คราวนี้ไม่ใช่ลำพังไอ้นบไอ้ชาติเพียง2คนเท่านั้นที่แผ่ขยายบริเวณค้นหาออกจากจุดวางตัวเดิมทั้ง10คนเริ่มเดินหน้าตรงทิศทางรับผิดชอบแล้วกวาดสายตาค้นหาอย่างตั้งอกตั้งใจแม้แต่ตัวพันตรีคอลินก็ไม่ละเว้นจ่ายุทธพงศ์เองกวาดสายตาไปข้างหน้าซ้ายขวาพิจารณาพุ่มไม้บนดินไล่ไปจนถึงกิ่งใบหนาบนยอดไม้ใหญ่ไม่นานเสียงสั่งการจากจ่ายุทธพงศ์ก็สำเร็จผลเมื่อเสียงหนึ่งดังมา โอ้ เสียงคนร้องดังจากเบื้องสูงลงสู่เบื้องต่ำดังขึ้นแล้วตามด้วยเสียงล่างที่มีน้ำหนักและแทกกิ่งไม้ตั้งแต่บนลงถึงไม้พุ่มบนพื้นดินชั่วแวบเดียวแล้วเงียบไปนักรบรับจ้างตระหนักยิ่งขึ้นเมื่อมี1มี2มันต้องมี3มี4อย่างแน่นอนตามคาดการณ์ของจ่ายุทธพงศ์หลายๆคนขยายวงกว้างของการค้นหาออกไปอีกไม่ถึง10นาทีออกไปได้ไม่ถึง100เมตรเสียงที่3ก็ดังมาอีก โอ้ย ทุกอย่างยังเหมือนเดิมจ่ายุทธพงศ์หยิบวิทยุขึ้นมาถาม ของใครบ้างวะมันแอบอยู่ยังไงของผมครับไอ้พลไอ้แก้วแอบอยู่บนคบไม้เหมือนกันครับของผมไอ้นิดเหมือนกันเลยพี่ จ่ายุทธพงศ์รับทราบแล้วเหลียวมองไปทางขวาตำแหน่งวางตัวของไอ้พลก่อนหรือทางซ้ายตำแหน่งของไอ้นิดกลับมาตรงกลางอีกทีที่ไอ้ชาติสมองนักรบรับจ้างพิจารณาวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว มันวางเป็นหน้ากระดานขวางทิศทางเดินของเราออกขวาออกซ้ายสังเกตแนวนี้ออกไปอีกรัศมี200เมตร คำสั่งที่มีคำอธิบายพร้อมเสร็จไม่ต้องระบุชื่อปฏิบัติไอ้พรอยู่ซ้ายสุดกับไอ้เชษอยู่ขวาสุดขณะนั้นชาร์จตัวออกทันทีไม่นานเสียงวิทยุจากปีกขวาก็ดังขึ้น พี่มันเพ่นไปแล้ว ไอ้เชษทำเสียงอ่อยรายงานเหตุการณ์นักรบรับจ้างเข้าใจทันทีว่าเวียดนามเหนือเดนตายสามารถหนีรอดไปได้ทางนี้อาจเนื่องมาจากเห็นบทเรียนของเพื่อนทั้งสามมาก่อนแล้ว อ้าวแล้วมึงทำไมไม่ยิงมันล่ะหรือปืนมึงไม่มีลูกโถพี่จัดไปแล้ว3นัดซ้อนแต่ไม่โดนทุยมือฉันตีนไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพี่ไอเวนตะไลนี่มันรู้ตัวล่วงหน้ามันเห็นเพื่อนๆมันโดนหมดแล้วมันก็เลยเพ่นมันลงจากยอดไม้ตั้งแต่อยู่ห่างจากผมสักเกือบ200เมตรได้ผมเห็นมาตอนที่มันลงถึงพื้นดินออกวิ่งไปแล้วเห็นหลังไวๆก็เลยซัดซะก่อนยิงไปก่อนถึงได้วิทยุมาบอกพี่นี่แหละอะไรวะก็ไม่มีอะไรวะหรอกพี่เป้าหมายเคลื่อนที่วิ่งไวยังกับอะไรดีแม่งซิกแซกหลบไปตามต้นไม้พวกไม้พุ่มแถวนี้ก็เยอะแยะเต็มไปหมดผมว่าผมใจเย็นแล้วนะทั้ง3นัดได้แค่เฉียดๆเอาไงดีพี่ ไอ้เชษพยายามทำความเข้าใจว่าตัวเองพลาดเพราะอะไรนักรบรับจ้างต่างคิดเป็นแง่เดียวกันเหมือนกันหมดว่าไม่เสียดายชีวิตเวียดนามเหนือเพียงคนเดียวคนนั้นแต่เสียดายที่ความลับในการมาของพวกตนต้องถูกเปิดเผยต่างหากท้ายประโยคถามถึงหนทางแก้ไขจ่ายุทธพงศ์ตัดสินใจเร็วอีกครั้ง ปล่อยมันไปต่อไปนี้มีแต่ลุยกับลุยเว้ยละลายนะพี่ไม่มีทางคนอย่างกูไม่มีทางละลายอยู่แล้วใช่พี่คนเดียวไม่ละลายหรอกแต่11คนที่เหลือสิละลายโถไอ้เวรแค่นี้มึงกลัวไงวะแยกพวกเราเป็น2พวกออกซ้ายออกขวารักษาระยะเคียง200เมตรแต่ละพวกเดินแถวตอนแบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มแต่ละกลุ่มออกห่างจากแนวรอยรถปืนใหญ่ข้างละ200เมตรเส้นทางกับทิศทางคงเดิมลุยต่อไป ทุกคนรับทราบและเข้าใจเป็นอย่างดีเริ่มปรับเปลี่ยนตำแหน่งวางตัวใหม่โดยไม่เกี่ยงงอนกันว่าใครสมควรอยู่ขวาอยู่ซ้ายอยู่หน้าอยู่หลังพันตรีคอลินเดินเข้ามาสมทบจ่ายุทธพงศ์เมื่อมีบางอย่างต้องปรึกษา ยุทธพงศ์คุณไม่ปรึกษานอสตาเรื่องนี้หน่อยเหรอแน่นอนเมเจอร์เดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวนี้แหละ นอสตาจากยุทธพงศ์ตอบคำถามพันตรีอเมริกันแล้วเรียกวิทยุต่อเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาสักครู่เสียงตอบก็มีมา โอเคยุทธรับทราบเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วแก้เกมแบบนั้นละดีละครับพี่ถ้าบนเส้นทางพบชุดตรวจไอ้แกวอีกเหรอพี่จัดการเลยได้ไหมแล้วแต่สถานการณ์ว่ะถ้ามันไม่เห็นเราก็เว้นไว้เว้นเพื่ออำพรางพวกเราว่าไม่มีการเข้าไปในพื้นที่แต่ถ้าจนมุมจริงๆก็ถือว่าจำเป็นแต่ถึงยังไงพยายามอย่าเพิ่งเปิดเผยตัวเองเป็นดีที่สุดว่ะครับพี่โอเคงั้น move ต่อไปเลย3 กิโลเมตรถึงพิกัดฐานยิงจริงแล้วระวังหน่อยนะเว้ยครับพี่ เสร็จจากสั่งการถึงจ่ายุทธพงศ์หัวหน้าทีมนักรบรับจ้างหันมาสนใจแผนที่อีกครั้ง แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศไม่มีเส้นลายขอบเขาระบุความสูงของผิวพื้นอย่างชัดเจนจนอ่านค่าออกมาเป็นเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางได้ต้องดูจากแผนที่ทางทหารธรรมดามาตราส่วน1:50,000 ประกอบสายตาเพ่งพินิจบริเวณ3 กิโลเมตรโดยประมาณทางทิศ 10 นาฬิกาของทีมจ่ายุทธพงศ์ด้วยอาการครุ่นคิดจากจุดพิกัดฐานยิงจริงปืนใหญ่130 มิลลิเมตรตามข่าวที่ได้รับนั้นยังหาเหตุผลของความเป็นไปไม่ได้ไม่พบแม้แต่ประการเดียว ภูมิประเทศหน้าผาสูงชันหันหน้าไปทางเป้าหมายป่าทึบสลับป่าโปร่งเส้นทางเข้าออกทางเดียวเหล่านี้ล้วนเป็นจุดอับการยิงหรือการโจมตีทางอากาศทั้งสิ้น หันมาพิจารณาการใช้กำลังทางพื้นดินบ้างไม่ว่าจะโดยทีมงานนักรบรับจ้างเองหรือทหารลาวทั้ง3กองพันนั้นไม่มีทางเข้าประกบเวียดนามเหนือกองพัน112นี้ได้เลย นักรบปีศาจถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วล้วงบุหรี่ออกมาจุดสูบหวังช่วยให้คลายความเครียดในสมองพันตรีโรเจอร์เห็นอาการเงยหน้าขึ้นจากแผนที่ลดปืนลงจากท่าประทับเมื่อจำเป็นต้องใช้กล้องส่องตรวจการว่าแล้วก็ตั้งคำถาม นอสตา เราสองคนไม่ลงไปสำรวจภูมิประเทศในหุบที่เหงียนซางเจ้าตั้งฐานบก.ด้านลบหรอกเหรอไม่จำเป็นหรอกครับถึงยังไงยังไงมันก็ไม่รอดมือเราอยู่แล้วคุณแน่ใจอย่างนั้นเชียวเหรอแน่นอนครับเพราะวิธีนี้เป็นเงื่อนไขอย่างดีข้อหนึ่งที่จะทำให้ทหารเวียดนามเหนือหน่วยนี้ถอนตัวออกไป มันก็จริงของคุณนะหากมีการสูญเสียนายทหารระดับสูงตั้งแต่ผบ.กรมลงมาจนถึงนายทหารฝ่ายระดับสำคัญสำคัญอีกสัก 2-3 คนนะมันก็คงเหมือนร่างกายที่ขาดมันสมองนั่นแหละจริงไหม มันก็ไม่แน่ไปหรอกครับเมเจอร์เพราะเวียดนามเหนือมันมีวิธีการสร้างกองทัพผิดกับของเรา ของเราต้องยึดผู้นำหน่วยเป็นหลัก ผู้นำหน่วยเป็นผู้กำหนดนโยบายในการรบครั้งนั้นๆ ว่ากันเป็นเฉพาะครั้งเฉพาะพื้นที่การรบ ถ้าไม่มีผบ.หน่วย การรบต้องชะงักทันที อาจจะถึงขั้นเลิกรบแล้วถอนตัวกันเลยทีเดียว ส่วนของเวียดนามเหนือมันถือนโยบายของหน่วยเป็นหลักทหารทุกคนสามารถปฏิบัติการรบอย่างเสรีมีเอกภาพ ถึงไม่มีผบ.หน่วยอยู่สั่งการ มันก็ยังทำการรบต่อไปได้ ภายใต้ความมุ่งหมายของชัยชนะ ผมหมายความว่าถึงแม้พันเอกเหงียนสั่งเจ้าถูกสังหารในที่รบไปแล้ว พวกกำลังส่วนอื่นๆที่เป็นคนสำคัญถูกสังหารไปแล้วกำลังส่วนที่เหลือมันอาจไม่ยอมถอนตัวก็ได้นะครับ คุณเชื่อ 100% เลยใช่ไหมว่ากองทัพเวียดนามเหนือทำการรบด้วยอุดมการณ์มากกว่าทำการรบตามคำสั่ง ใช่ครับศัตรูของเวียดนามเหนือก็คือพวกเรา ซึ่งเขาปลูกฝังจนเข้าเส้นเลือดมาตั้งแต่พูดจาภาษาความได้แล้วนู่นนะครับ ผมว่าวิธีการรบแบบนี้ทหารของเราก็ทำได้นะ แต่มันน้อยมากครับ น้อยจนแทบหาดูไม่ได้เลย ยกตัวอย่าง หน่วยจรยุทธ์เวียดนามเหนือ เวียดกง ดั๊กกง ในหนึ่งหน่วยมีกำลังกี่คนก็สุดแท้แต่ ระหว่างการรบ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บสูญเสีย เขาตัดคนคนนั้นออกไปจากรูปแบบในการจัดรูปขบวนทำการรบทันทีนะครับ ที่เหลือทำการรบต่อเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในขณะที่ของเราบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแค่คนเดียวกำลังทั้งหมดที่เหลือต้องหันมาให้ความสนใจทันที การรบจะหยุดลงเพราะทุกคนจะคิดแต่หาวิธีที่จะเอาคนเจ็บออกจากพื้นที่เท่านั้น เวียดนามเหนือมันไม่สนใจศพทหารตายนะครับ มันไม่ได้ห่วงทหารบาดเจ็บ มันตั้งความหวังไว้ว่าเมื่อรบชนะเราเขากลับมาให้ความช่วยเหลือ คืนมัวห่วงตอนนั้นมีหวังพากันตายหมด แล้วของเราล่ะครับ ตรงกันข้ามเลยใช่ไหมล่ะครับเมเจอร์ ใช่ ก็พวกเวียดนามเหนือมันไม่มีมนุษยธรรมนี่ แบบนี้กองทัพเราคงรับไม่ได้ ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องพ่ายแพ้ละครับ เพราะฉะนั้นระหว่างมนุษยธรรมกับชัยชนะ เมเจอร์คิดว่าควรจัดอย่างไหนมีความสำคัญเร่งด่วนก่อนหลังครับ ไม่รู้สิ งั้นเอางี้ไหมคุณลองบาดเจ็บหรือว่าลองตายดูก็ได้ ดูซิว่าผมจะมีมนุษยธรรมกับคุณไหม ไม่ดีครับ ผมว่าเมเจอร์เป็นคนลองดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมแสดงมนุษยธรรมเอง